ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คุณจูนอดีตแฟนคลับลุงพลป้าแตนเปิดใจว่า ตอนนั้นลุงกับป้าแตนนั้นมีฐานะที่ไม่ดี บ้านไม่มีฝาบ้าน ตนจึงสงสารอยากจะช่วย จึงไปขอเลขบัญชีกับป้าแตนมา เพื่อที่จะโอนเงินไปให้ เข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสที่ป้าแตนให้มา โดยโอนเงินงวดแรก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นเงินสดส่วนตัวของตนในเดือนกรกฎาคม หกสาม จากนั้นได้ขออนุญาตป้าแตนประมาณวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสาม ตนจึงนำเลขบัญชีไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook Facebook หนึ่ง เพราะ เอฟ ซี ขอเลขบัญชีลุงพลกับป้าแตน จากนั้น สิบห้า กรกฎาคม หกสาม มีคนทักท้วงว่าโพสต์แบบนี้มันไม่ดี จึงตัดสินใจลบโพสต์ทั้งหมดทิ้ง ก่อนจะเปิดกลุ่มใหม่เป็นกลุ่มลุงพลป้าแตน ทั้งนี้ก่อนลบวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม ตนได้คุยกับลุงพลป้าแตนขอให้ปิดบัญชี ซึ่งป้าแตนก็รับปากว่าจะไปปิดบัญชีหลังจากยุติบทบาทเกี่ยวกับบัญชีป้าแตน ตนก็ไม่รับรู้เรื่องยอดโอน เพราะเลิกยุ่งเกี่ยวกันมานานแล้ว จึงไม่รู้ยอดเงินว่าปัจจุบันมีเงินในบัญชีจำนวนเท่าไหร่ ขณะเดียวกันกรณีที่ป้าแตนยังไม่ปิดบัญชีและเตรียมแจ้งความหลังเพจที่ออกมาแฉเรื่องเงินบริจาคตนก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร ส่วนเรื่องที่มาหาหมอปลาไม่ได้กังวลว่าจะโดนฟ้อง และยืนยันว่าแค่มาเยี่ยมเยียนกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาปรึกษา ทั้งนี้ยืนยันว่าเรื่องที่ไปยุ่งเกี่ยวกับบัญชีของลุงพลป้าแตนนั้น เอาเลขบัญชีไปโพสต์เพราะเจตนาแค่อยากช่วย นอกจากนี้ตนยังยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีส่วนแบ่งกับเงินที่ เอฟ ซี โอนให้กับป้าแตน เพราะเป็นบัญชีของป้าแตนจะได้ยอดกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านตนก็ไม่รู้ และไม่เคยได้เงิน และหากตนถูกฟ้อง ตนก็จะสู้ให้ถึงที่สุด อยากถามป้าแตนว่าทำไมในเมื่อรับปากกันแล้ว ไม่ปิดบัญชี เปิดให้คนโอนเข้าได้ ตอนนี้น่ะ ตนรู้สึกไม่ดี และไม่อยากให้มีปัญหามาถึงตนทั้งนี้เลิกเป็น เอฟ ซี ลุงพลแล้ว เพราะลุงพลไม่ทำมาหากิน และรับปากจะปิดบัญชีแล้วไม่ยอมปิด ตนก็โดนทัวร์ลง จึงถอยห่างออกมาดีกว่า ส่วนกรณีที่ซื้อหัวใจพญานาคให้ลุงพลยืนยันว่าซื้อจริงๆ เพราะตนนั้นเป็นสายพญานาค ตอนที่ไปให้นั้นบอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปติดนะ แต่ลุงพลก็เอาหัวใจพญานาคไปติด โดยไม่บอกกล่าวกันเลย สาเหตุที่ซื้อให้เพราะศรัทธา พญานาคจึงอยากซื้อให้แต่ตนนั้นไม่มีส่วนร่วมในการก่อสร้างพญานาคทั้งนี้ราคาหัวใจพญานาคที่ซื้อให้กับลุงพลมูลค่า สี่หมื่นหกพัน บาทเป็นเงินส่วนตัว เป็นหินสีชมพูนำเข้าจากต่างประเทศ และตอนไปติดลุงพลก็ไม่ชวนสักคำและไม่บอกคนอื่นว่าเป็นหัวใจพญานาคที่ตนซื้อให้นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาบอกว่า เรื่องที่พี่จูน ไปเปิดรับบริจาคเงินให้กับลุงพลป้าแตนเพราะพี่จูนมาคุยกับน้ำฟ้าภรรยาของตนบอกว่าหวังดีเพราะลุงพลนั้นไม่ได้ทำมาหากินอะไร แล้ว นำไปโพสต์ในกลุ่มเพื่อนๆตอนนั้นภรรยาของตนได้ไปตักเตือนให้ลบโพสต์ทิ้งและปิดบัญชีโดยป้าแตนก็รับปากพี่จูนว่าจะปิดบัญชี กระทั่ง มาเกิดเรื่องขึ้น รู้สึกเหมือนคนทั้งประเทศตักเตือนแล้วไม่เชื่อ ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรม เพราะ เตือนแล้วว่าอย่าไปเปิดรับบริจาคสำหรับตนนั้นเข้าใจว่าพี่จูนอยากช่วยเหลือลุงพล เบื้องต้นไม่ได้มีนอกมีในอะไร ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวรายงานข่าวหลังจากที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดให้ข้อมูลว่ายุทธการครั้งนี้ชื่อว่าพญานาคเข้าถ้ำนกฮูก โดยนัดหมายสื่อมวลชนให้มาเจอกันที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียว ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ได้เตรียมตัวการออกเดินทางโดยใช้รถยนต์ หกถึงเจ็ด คันในการเดินทางโดยมียูทูบเบอร์กว่า ยี่สิบ คนติดตามไปด้วย ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้เป็นการนัดหมายจากทนายสิทธาโดยปลายทางในการเดินทางในครั้งนี้คืออำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา อย่างไรก็ตามสื่อมวลชนได้ตั้งข้อสงสัยว่าการที่ทนายสิทธานัดลุงพลให้ออกนอกพื้นที่แบบนี้เพื่อเป็นการหลีกหนีไม่ให้ลุงพลได้พบกับนายอัจฉริยะหรือไม่ นางสมพรหลับโพหรือป้าแตนป้าของน้องชมพู่เปิดเผยว่ากรณีเรื่องของบัญชีธกสที่ถูกนำไปเปิดรับบริจาคนั้น ตนได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษาทนายแล้ว และคงจะไม่มีการปิดบัญชีแต่จะตามหาต้นตอคนที่โพสต์ด้านลุงพลกล่าวต่ออีกว่าคิดว่าคนที่โพสต์เรื่องของบัญชีจะต้องรับผิดชอบส่วนพวกตนคงไม่ปิดบัญชีเพราะต่อให้ปิดบัญชีแล้วเปิดใหม่ก็ต้องมีคนเอาเลขบัญชีไปโพสต์อีกอย่างไรก็ตามบัญชี บริจาควัดภูหลวงและบัญชีสร้างพญานาคก็ได้อายัดไว้หมดแล้ว พี่จูนอดีตแฟนคลับลุงพลป้าแตนเปิดใจว่า ตอนนั้นลุงกับป้า ฐานะไม่ดีบ้านไม่มีฝาบ้านตนจึงสงสารอยากจะช่วยจึงไปขอเลขบัญชีป้าแตนมาเพื่อที่ตนจะโอนเงินไปให้ เข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ที่ป้าแตนให้มาโดยโอนเงินงวดแรก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อเป็นเงินส่วนตัวของตนในเดือนกรกฎาคม หกสาม จากนั้นขออนุญาตป้าแตนประมาณวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสาม ตนจึงนำเลขบัญชีไปโพสต์ใน Facebook กลุ่มกลุ่มหนึ่ง เพราะ เอฟ ซี ขอเลขบัญชีกับป้าแตน จากนั้นในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสาม มีคนทักท้วงว่าโพสต์แบบนี้ไม่ดี จึงตัดสินใจลบโพสต์ทั้งหมดทิ้ง ก่อนจะเปิดกลุ่มใหม่เป็นกลุ่มลุงพลป้าแตน ทั้งนี้ก่อนลบวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม ตนได้คุยกับลุงพลและป้าแตน ขอให้ปิดบัญชี ซึ่งป้าแตนก็รับปากว่าจะปิดบัญชี หลังจากยุติบทบาทเกี่ยวกับบัญชีป้าแตน ตนก็ไม่รับรู้เรื่องยอดโอน เพราะเลิกยุ่งเกี่ยวนานแล้ว จึงไม่รู้ยอดเงินว่าปัจจุบันนั้นมีเงินในบัญชีจำนวนเท่าไหร่ ขณะเดียวกันกรณีที่ป้าแตนยังไม่ปิดบัญชีและเตรียมแจ้งความหลังจากเพจที่ออกมาแฉเรื่องเงินบริจาคตนก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร ส่วนเรื่องที่มาหาหมอปลาไม่ได้กังวลจะโดนฟ้อง และยืนยันว่าแค่มาเยี่ยมเยียนกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาปรึกษา ทั้งนี้ยืนยันว่าเรื่องที่ไปยุ่งเกี่ยวกับบัญชีลุงกับป้า เอาเลขบัญชีไปโพสต์ เพราะเจตนาแค่อยากจะช่วย ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ สวยแล้ว กรมศิลปากรเข้าตรวจสอบพระพุทธชินราชที่ลานพญานาคบ้านลุงพล จากกรณีที่วังพญานาคของลุงพลบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เกิดเป็นกระแสข่าวว่าการนำพระพุทธชินราชจากจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญมาประดิษฐานในลักษณะนี้อาจเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะจะต้องมีการขออนุญาตในการก่อสร้างฐานพระพุทธชินราชจำลอง ในลักษณะที่เป็นอนุสาวรีย์เพื่อนำพระพุทธชินราชมาประดิษฐานให้คนกราบไหว้บูชา ไม่สามารถนำมาตั้งโดยพระการได้ โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา เจ้าหน้าที่จากสำนักงานศิลปากรที่ เก้า จังหวัดอุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอดงหลวง ได้เข้าเชิญตัวนายชัยพลวิภา ไปที่โรงเรียนกกตูม เพื่อให้ชี้แจงที่มาที่ไปเกี่ยวกับพระพุทธชินราชที่ตั้งประดิษฐานอยู่ที่ลานพญานาค ต่อมาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบพระพุทธชินราชดังกล่าว ที่ประดิษฐานอยู่ติดกับลานพญานาคบ้านลุงพล ซึ่งมีการวัดความสูงขององค์พระ สองจุดห้า เมตร ฐานกว้างประมาณ หนึ่ง เมตร นายไพบูลย์บุตรวัง ปลัดอำเภอดงหลวง เปิดเผยว่า ด้านเจ้าหน้าที่ศิลปากร เดินทางมาเพื่อดูสถานที่ตั้งพระพุทธชินราช รวมถึงเก็บข้อมูล ความสูง และฐานหน้าตักของพระ ซึ่งจะนำข้อมูลไปสู่วาระการประชุมอีกครั้ง ว่าเป็นไปตามระเบียบของกรมศิลปากรหรือไม่ และจะมีการสรุปในภายหลัง รวมถึงจะส่งหนังสือมาแจ้งลุงพลว่าสามารถตั้งพระพุทธชินราช ไว้ในที่ดังกล่าวได้หรือไม่ ถ้าหากตรวจสอบแล้วขัดต่อระเบียบก็จะมีการเสนอแนวทางดำเนินการต่อไป